ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเออเราจะไปโอนบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าเราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการโอนหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายร่วมต่างๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับไปดูกันนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายที่คือผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะมีนะเพราะว่าตอนที่เราเอ่อเอ่อขายบ้านไปหรือว่าตอนที่เราที่แบบตั้งราคาขายเนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึงพวกค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยนะครับผมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้เราจะมาทำคลิปให้ชมกันนะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราไป ลุยกันเลยนะครับผม อ่ะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่กรมที่ดินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าผมจะเข้าไปติดต่อแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คดูว่าเออเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ชมกันนะครับผม ครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะเราก็ต้องนัดคิวล่วงหน้านะครับเพราะว่าตั้งแต่โควิดมานะครับก็เออเขาก็จัดระเบียบคิวใหม่นะก็ต้องนัดคิวก่อนนะครับแล้วก็มาให้ตรงตามเวลานะหรือว่าจะมาก่อนก็ได้นะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะนะครับก็ไม่ได้ถ่ายที่นู่นนะเพราะว่าเป็นสถานที่ราชการด้วยนะแล้วก็ เออเอกสารเยอะมากเลยสำหรับฝั่งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะกว่าจะได้เซ็นใบโอนนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับว่าวันนี้โดนไปเท่าไหร่นะครับผมนะครับอันนี้ผมใช้นายหน้านะอันนี้ผมจะไม่ไม่ได้คิดในเรื่องของค่านายหน้านะครับในเอากรณีที่เราขายเองก่อนนะ ก็อันดับแรกเลยคือคือค่าธรรมเนียมอันนี้นะเนี่ยครับค่าธรรมเนียมตรงเนี้ยจะคิดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อระหว่างผู้ซื้อกับผู้ผู้ขายนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดจากราคาประเมินของบ้านนะอย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยคือบ้านที่ผมขายไปก็คือเขาประเมินไว้ล้านเจ็ดเพราะฉะนั้นค่าโอนคนซื้อแล้วก็คนขายเนี่ยจะตกอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ต่อมานะครับภาษีเงินได้นะอันเนี้ยยาวนะครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีให้ในเว็บไปกรอกไปกรอกแล้วก็ดูคร่าวๆได้นะครับผมตัวในในส่วนของภาษีเงินได้นะที่เราต้องเสียในการขายบ้านครั้งนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในคอมก็ได้นะครับ อ่านะครับก็วิธีการคำนวณภาษีอย่างง่ายๆเลยนะนะครับผมจะไม่พูดถึง สูตรการคำนวณอะไรนะก็คือเอาแบบวิธีที่บ้านๆที่เราใช้ง่ายๆเลยก็เข้ามาในลิงก์นี้นะเดี๋ยวผมจะเก็บลิงก์เนี้ยนะครับ copy ลิงก์เนี้ยไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่ต้องการจะเอาไป คำนวณเองนะครับก็สามารถเข้าไปในลิงก์ที่ผมลงไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามหรือว่าคำนวณคร่าวๆแบบที่ผมกำลังทำอยู่ได้ณตอนนี้เลยนะครับผมนะครับพอเราเข้ามาหน้าแรกเนี่ยนะครับผม รายละเอียดนะครับ เราก็กรอกไปตามข้อมูลที่เรามีอยู่เลยนะครับผมอย่างเช่นนะครับ อันนี้ข้อหนึ่งจำนวนปีที่ถือครอง อันนี้คือวันที่เราวันที่เราเริ่มโอนหรือว่าเริ่มซื้อบ้านนะครับ อันนี้อันนี้สมมุตินะครับ ผมซื้อมาวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขายเมื่อวันที่สิบเอ่อเดี๋ยวผมเริ่มเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วกันเนาะ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่งนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับระยะเวลาที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ อันนี้ถ้าใครที่มากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ก็ให้ติ๊กอันแรกนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ถึง หนึ่ง ปีก็ให้ติ๊กอันที่สองนะครับผมนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านก็ติ๊กอันที่สามตามตาม choice ที่มีให้เลือกเลยนะครับผมนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยราคาขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ สมมุติอันเนี้ยผมขายที่ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม แล้วก็ราคาประเมินทุนทรัพย์ อันเนี้ยไอไอราคาตัวเนี้ยเราต้อง คือผมแนะนำมันมีวิธีคิดนะ ที่ที่เป็นสูตร ซึ่งมันยุ่งยากนะ ผมแนะนำว่าให้เอา เลขที่โฉนดนะครับ ไปเช็คกับกรมที่ดินนะครับว่าเอ่อราคาประเมินทุนทรัพย์ของเราเนี่ย เอ่อ ในโฉนดเลขที่ที่เราถืออยู่เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ อย่างอย่างเช่นของผมอย่างเงี้ย สมมุติว่าเป็นหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น เออแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดบาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เราใส่ไปนะครับผมนะครับ อันนี้หักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ ก็คืออันนี้เขาจะขึ้นมาเองนะ ถ้าเราใส่ข้อมูลตรงเนี้ยครบปุ๊บตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาเอง แล้วก็ อัตราการเหมาจ่ายการถือครองตามปีตรงเนี้ยก็จะลด เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นตามข้อมูลที่เรากรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเรากดคำนวณปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะ ที่เราจะต้องทำการเสียนะ อย่างเช่นอันนี้ครับอากรสแตมป์เนี่ยก็จะขึ้นเลยอ่าผมแนะนำให้ดูแค่สามช่องนี้นะ เนี่ยครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันเนี้ย ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการคิดเฉยๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นวันที่ที่ถือครองนะครับ จากวันนี้ถึงวันนี้ก็คือเก้าปีนะครับ ระยะเวลาที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังการขายก็คือมีตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปตามที่เรากรอกเนาะราคาอสังหาริมทรัพย์อันนี้ราคาประเมินเนาะแล้วก็หักค่าใช้จ่ายไปครึ่งนึงจากราคานี้ก็เหลือ แปดแสนสี่หมื่น นะครับ เงินได้สุทธิก็คือเท่านี้นะครับผมนะครับหารจำนวนปีที่ถือครองนะครับ ก็เหลือเท่านี้นะครับ ภาษีเงินได้ ต่อปีนะก็เหลือเท่านี้นะครับ ก็มาคำนวณเสร็จเบ็ดเสร็จก็จะกลายเป็นภาษีที่เราต้องเสียนะครับ นะครับ ก็จะเราจริงๆเราใช้แค่สามช่องนี้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็คือช่องเนี้ยนะครับ ที่เราจะต้องไปจ่ายกับที่กรมที่ดินนะ เป็นภาษีเงินได้ในตอนที่เราขายที่นะครับหักหน้าที่จ่ายไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอากรสแตมป์นะครับนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ รวมสองอย่างเนี้ยก็จะเท่ากับ ยอดเท่านี้เลยนะครับผมแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาในส่วนของอากรสแตมป์นะครับ อากรสแตมป์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะ อากรสแตมป์ตัวเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้ อย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ จะคิดที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ของราคาขายนะ ของราคาที่เราขายบ้านนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ลองคูณเข้าไปก็จะได้เท่านี้นะ สรุปเบ็ดเสร็จนะครับ ค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดของผมวันนี้นะ ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยคือผมไม่ไม่ได้เอามาคิดในราคาที่เราตั้งขายบ้านเลย หรือว่าในราคาที่เราเอาไปบวกอยู่ในราคาบ้านเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขายบ้านอะไรก็แนะนำว่าให้บวกเข้าไปก่อนนะครับ ให้ให้คิดก่อนนะ แล้วก็เอาไปบวกเพิ่มเข้าไปในตอนที่เราขายก็ได้นะครับ ก็จะได้ไม่ขาดทุนนะ หรือว่าจะได้แบบขายแล้วก็ได้เท่าทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ก็ลองไปคำนวณกันดูเนี่ยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็บวกก็ไปก่อนนะ ก่อนที่จะขายบ้านก็ไปบวกในราคาบ้านเรานะครับ ก็จะได้ขายแล้วก็ไม่ต้องมาเออเซอร์ไพรส์กับค่าใช้จ่ายพวกนี้เหมือนผมนะนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เลยครับ พอขายได้เอเจนต์โทรมาก็ดีใจใหญ่นะ ตอนสรุปว่ามีค่าโอนด้วยเยอะมากนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ลองดูเป็นวิทยาทานสำหรับพี่ๆที่ กำลังหาข้อมูลพวกนี้อยู่นะนะครับ เวลาขายอะไรก็เตรียมให้ดีนะครับ เวลาปิดจบแล้วไม่ใช่ว่าจะจบนะ ค่าโอนเยอะมากเลยนะครับ ก็ตามที่บอกเลยนะครับผมนะครับ ครับโอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ก็อันนี้คือเอาแบบความตกใจดีกว่านะครับ ความแบบว่าเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอเวลาโอนบ้านนะครับ ไม่เคยโอนเลยนะครับผมนะครับ พอมาเจอแล้วตกใจก็เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์อธิบายให้ฟังกันดีกว่านะครับ แต่ผมไม่ได้ไปเจาะลึกว่าเออสูตรมายังไงนะ แต่ก็จะบอกวิธีว่าเอาตัวเลขไปใส่ในช่องไหนในเว็บไหนนะครับ ก็ออกมาเป็นค่าหรือว่าค่าใช้จ่ายคร่าวๆตรงนี้ได้นะ แล้วก็เอาไปบวกกันได้นะครับในราคาบ้านนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ